สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
จริงอยู่ว่าการนอกใจสาเหตุใหญ่ๆอาจเกิดจากความรักที่มีมันจืดจางลงหรือไม่ก็เกิดจากการตั้งใจที่จะหาคนใหม่มาแทนที่คนเก่าแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามหลายๆคนก็ยังคงสงสัยกับคำถามที่ว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบคบคนที่มีแฟนแล้วดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 เหตุผลทำไมผู้หญิงบางคนชอบยุ่งกับคนมีแฟนแล้วนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันเพื่อให้ทุกคนหายสงสัยส่วนจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 รู้สึกว่าคุยแล้วสบายใจกว่าผู้ชายโสด นักจิตวิทยาจากนิวยอร์กระบุว่าผู้หญิงบางคนจะรู้สึกไม่เป็นตัวเองตอนที่ได้พูดคุยกับผู้ชายที่โสดเพราะบทสนทนาจะดูแข็งเกร็งไม่เป็นธรรมชาติหรือไม่ก็ต่างคนต่างเฟกภาพลักษณ์ของตัวเองแต่หากพูดคุยกับผู้ชายที่มีแฟนแล้วผู้หญิงจะรู้สึกโอเคมากกว่าและกล้าพูดคุยมากขึ้นเพราะคิดว่าคนที่มีแฟนแล้วจะทำให้คุณสบายใจในระดับหนึ่งครับ ข้อที่ 2 สามารถตอบคำถามผู้หญิงได้ดี ก็เพราะผู้ชายที่มีแฟนแล้วจะเข้าใจความเป็นผู้หญิงได้ดีกว่าผู้ชายที่โสดอยู่และเมื่อเธอถามอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นผู้หญิงเขาก็จะตอบได้ดีอย่างเช่นทรงผมแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือเครื่องสำอางชิ้นนี้เรียกว่าอะไรซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้มักทำให้ผู้หญิงบางคนใจอ่อนได้ง่ายๆครับ ข้อที่ 3 น่าหลงไหลกว่าผู้ชายโสด ผู้หญิงบางคนมักปล่อยให้ความรู้สึกอยู่เหนือสิ่งที่ถูกต้องและในขณะเดียวกันผู้ชายที่มีแฟนแล้วก็เหมือนมีสิ่งที่น่าค้นหาและลิ้มลองมากกว่าผู้ชายโสดซึ่งมันก็ยิ่งทำให้บางคนอยากจะทำความรู้จักและต้องการครอบครองเหมือนกับที่มีคนบอกว่าอะไรที่อยู่ในจานคนอื่นจะน่ากินกว่าจานของตัวเองเสมอครับ ข้อที่ 4 มีประสบการณ์การเอาใจที่เก่ง ผู้หญิงบางคนก็ชอบผู้ชายประเภทที่เอาใจเก่ง take care แบบไม่ต้องบอกอะไรก็รู้ใจไปซะหมดซึ่งรวมไปถึงการเอาอกเอาใจนิสัยแบบผู้หญิงผู้หญิงด้วยซึ่งผู้ชายที่มีแฟนแล้วก็ย่อมจะเข้าใจรายละเอียดต่างๆตรงนี้เป็นอย่างดีจึงได้เปรียบกว่าผู้ชายที่โสดนั่นเองครับ ข้อที่ 5 ผู้หญิงบางคนชอบเลียนแบบ ศาสตราจารย์ผู้ศึกษาถึงพฤติกรรมการเลียนแบบกันของสาวๆเผยว่าการที่สาวๆได้ยินเพื่อนสนิทหรือคนรอบตัวพูดถึงใครคนนั้นบ่อยๆจะทำให้การที่ได้ใกล้ชิดกับคนคนนั้นถือเป็นสิ่งพิเศษหรือได้รับการยกย่องจากเพื่อนๆหรือคนรอบข้างขึ้นมาทันทีครับยกตัวอย่างอย่างการได้ใกล้ชิดกับนักร้องนักแสดงอะไรประมาณนั้นแหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 เหตุผลทำไมผู้หญิงบางคนชอบยุ่งกับคนมีแฟนแล้วจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาใครที่สงสัยว่าทำไมผู้หญิงบางคนถึงได้เป็นแบบนี้ได้รู้คำตอบกันแล้วก็คงจะเข้าใจหายสงสัยกันแล้วนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ